สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง Roung264 channel ก็ จะมาคุยกันต่อในเรื่องของนวนิยายสามก๊กฉบับคนกันเองภาคพิเศษนะคะ เงาฝันของผีเสื้อโดยคุณเอื้ออัญชลี ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเรื่องของดอกบัวคู่นะคะ ชายคนหนึ่งมาถึงอ่างบัวหน้าประตูที่ขึ้นป้ายว่าเป็นสำนักศึกษา เมื่อหญิงสาวผู้นั้นออกมาเขาจึงเข้าไปไถ่ถามว่าใช่บ้านของอาจารย์ซือไนอานหรือเปล่า เธอตอบรับแล้วเขาก็ล้วงเอาจดหมายฉบับหนึ่งออกมาจากตัว แจ้งว่ามีคนจากไทโจวฝากมาให้อาจารย์ซือไนอาน หลายเพลามานี้ซือซีเฝ้ารอข่าวคราวที่จะมาจากหางโจวอยู่โดยตลอดเวลา และนึกแปลกใจว่าใครกันอยู่ที่ไทโจว เธอจึงถือวิสาสะเปิดจดหมายของท่านพ่อออกอ่าน พบว่านั่นเป็นข่าวที่เธอกำลังคอยอยู่นั่นเอง จดหมายมีใจความว่าเขาไม่ได้ไปเป็นนักประพันธ์บทอุปรากรอยู่ที่หางโจว หากแต่ได้ไปเข้าร่วมเป็นกองกำลังกู้ชาติของจางซื่อเฉิงที่ไทโจว บอกมาเพียงนั้นแต่เหมือนสายฟ้าแล่นแปรปราบ เธอรู้สึกว่าถูกฟาดจนไม่อาจอยู่เฉยได้อีก เวลานั้นบิดาไม่อยู่บ้าน ซือซีเดินวนไปวนมาอย่างร้อนรน แล้วก็เข้าไปในห้องที่เขาเคยพัก ซึ่งเธอได้ทำความสะอาดเตรียมพร้อมไว้อยู่เสมอ เพราะคิดว่าเขาอาจจะกลับมาในเร็ววัน แต่เมื่อได้รับรู้ข่าวว่าเขาเข้าร่วมกับกองกำลังกู้ชาติ ราวกับทำให้ความหวังของเธอถอยห่างจนแทบจะเลือนลับไปต่อหน้า สถานการณ์บ้านเมืองกำลังวุ่นวาย เขากลับเคลื่อนไหวเปิดช่องให้ตัวเองได้รับอันตรายเช่นนั้น ว่าแล้วเธอก็คว้าเสื้อผ้าผู้ชายมาสวมใส่อย่างลนลาน พร้อมกับนำจดหมายของเขาแนบจดหมายแจ้งความประสงค์ของเธอ วางไว้คู่กันให้บิดารับทราบ ซือซีปลอมแปลงเป็นบุรุษสาวเท้าออกจากบ้านอย่างเร็วรี่เต็มกำลัง แต่ก็เร็วไม่เท่าหัวใจของเธอที่ติดปีกบินปรือไปก่อนแล้ว ป่านนี้มันคงบินวนเวียนอยู่รอบกายเขา และเฝ้าถามอย่างว้าวุ่นใจว่าเพราะอะไรกัน บางขณะเธอนึกถึงงิ้วเรื่อง เหลียงซานป๋อกับจู้อิ่งไถ จู้อิ่งไถปลอมเป็นชายออกจากบ้านไปเรียนหนังสือที่หางโจว เกิดความรักกับซาง เหลียงซานป๋อที่ไม่รู้ว่าเธอเป็นผู้หญิง เธอโชคดีกว่าจูอิงไถเพราะบ้านของเธอเปิดเป็นสำนักศึกษาและบิดาก็เต็มใจให้เธอร่วมเรียนกับเด็กคนอื่นๆเพียงแต่ต้องแต่งเป็นชายเพื่อวางตัวอย่างเหมาะสม แม้จะมีคนรู้ว่าเธอเป็นหญิงแต่บ่อยครั้งก็ลืมไปว่าเธอเป็นผู้หญิง จนวันหนึ่งเขาก็มาที่บ้านแจ้งด้วยสีหน้าเรียบเฉยว่า ท่านยายสิ้นบุญไปแล้วนางเคยสั่งไว้ว่าให้ข้ามาอยู่กับอาจารย์ราวกับกำลังแจ้งในธุระที่ไม่ได้สลักสำคัญอะไรเลย ทว่าหัวใจของเธอกลับรู้สึกโศกเศร้าและอยากดูแลทุกสุขของเขา บิดาคงรู้สึกเช่นเดียวกันเพราะนับแต่นั้นก็ได้อุ้มชูเขาประดุจบุตรชายอีกคน เขาเองก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตนและตั้งมั่นในความเหมาะสมเสมอมาปกติแล้วเธอเคยชินอยู่ในชุดของผู้ชายพอมีเขาเข้ามาอยู่ร่วมชายคาก็เริ่มอยากแต่งเป็นหญิงขึ้นมาบ้างทว่าเขามักจะหลบหน้าเธอเสมอ เธอต้องคอยแอบมองเขาตอนอ่านตำราเขียนพู่กันหรือบ่อยครั้งมักจะเห็นเขาเหม่อมองอย่างหมองหม่นเหมือนมีอะไรอยู่ในใจดวงนั้น เธอรู้มาว่าเขาเคยคลุกคลีอยู่กับโรงงิ้วนับแต่มาอยู่ที่นี่เธอไม่เคยเห็นเขาไปดูงิ้วอีกเลยสักครั้งหนึ่ง บ่ายวันหนึ่งเธอจึงคิดทำบางอย่างเพื่อเขาเห็นเขานั่งอยู่ในกรอบหน้าต่างอ่านตำราพลางทอดสายตามองไปในอากาศพลาง เธอจึงจงใจร้องเพลงงิ้วเสียงดังออกมาเป็นบทของจู้อิงไถเผยความในกับเหลียงซานเป๋อ แรกพบหน้าพาหัวใจให้เป็นเพื่อน3 ปีเคลื่อนยิ่งผูกเล่เสน่หา นับจากนี้ไม่คิดหนีห่างจากลาเป็นเหมือนปลารักน้ำตลอดกาลจากนั้นก็ได้ยิน ว่าเขาหัวเราะออกมาจนเธอหน้าแดงซ่านด้วยความอายเพราะคิดว่าเขาเห็นเขาขันเธอจึงเดินลงฝีเท้าหนักๆไปอาละวาดกับเขา เขารีบพูดออกมาว่า หัวเราะเพราะรู้สึกดีต่างหาก เพียงเท่านั้นหน้าของเธอก็ยิ่งแดงซ่านจนอยากจะซ่อนแต่แข็งใจบอกกับเขาว่า เพิ่งได้เห็นพี่หัวเราะนี่แหละถ้าอย่างนั้นก็หัวเราะเยอะๆนะเลยนะ และอย่าตีหน้าเศร้าคนเดียวอีกเลยมีอะไรก็บอกข้านึกเสียว่าข้าเป็นน้อง แล้วเขาก็กลับเงียบขรึมลงไปอีก แต่หลังจากนั้นนอกจากเขาจะไม่หลบหน้าเธอแล้ว ยังนั่งอ่านหนังสืออยู่ด้วยกันร่วมวาดพู่กันเหมือนดอกบัวในอ่างที่เบ่งบานอยู่คู่กันเสมอ และนึกไม่ถึงว่าหลังจากที่ได้ยินเธอร้องเพลงงิ้วในวันนั้นแล้ว เขาจะหันมาศึกษาสนใจบทละครอย่างจริงจัง ส่วนบิดาก็สนับสนุนหาหนังสือประชุมบทอุปรากรมาให้เขาอ่านยกใหญ่ แล้ววันหนึ่ง เธอก็ได้ยินเขาบอกกับบิดาของเธอว่า เขาอยากจะไปเป็นนักประพันธ์บทอุปรากรที่หางโจว เธอคอยฟังคำตอบจากบิดาใจตุ้มๆต่อมๆ เมื่อได้ยินคำอนุญาตแล้ว เธอก็ค่อยๆถอยออกมาอย่างผิดหวัง จนเย็นวันนั้นบิดาต้องให้เขาออกมาตามหาเธอกลับบ้าน เธอถามเขาว่า พี่อย่าไปได้ไหม แม้จะรู้ว่ารั้งเขาไว้ไม่ได้แน่ แต่ความตั้งใจของเขานั้นมีพลังแข็งแกร่งเหลือเกิน ทางเดียวคือต้องปล่อยให้เขากลับไปแล้วกลับมาเอง หลังจากนั้นชีวิตของเธอก็คล้ายจะมีอยู่เพื่อรอคอยเขาอย่างสำรวม ราวกับมัดตัวเองไว้แน่นด้วยเชือกหนังวัวซึ่งยากจะตัดให้ขาด เพียงเฝ้าทำความสะอาดห้องวันแล้ววันเล่า เผื่อว่าเขาจะกลับมาในวันนี้พรุ่งนี้ได้เสมอ แล้วเธอก็เดินทางพ้นซูโจวมา นับเป็นครั้งแรกที่ออกจากเขตเมืองตามลำพังคนเดียว แม้ปราศจากความประมาท แต่การรีบร้อนก็ขลุกขลักและเสี่ยงอันตรายไม่น้อย สติของเธอต้องคงมั่นเพราะการตามหาหัวใจของตนเอง อาจทำให้เธอเลื่อนลอยจนเผลอเรอต่อภัยรายรอบ ขณะเดินไปข้างหน้าคล้ายท้องฟ้าอันไร้ขอบเขตจะถอยหนี จากภูเขาที่มองเห็นไปเรื่อยๆ แต่ฟ้าดินก็ไม่ได้มีความลำเอียงเหมือนมนุษย์หรอก เธอนึกถึงคำล่ำลือที่พูดกันมาว่า เบื้องบนมีสวรรค์ เบื้องล่างมีซูหาง หมายถึงความงดงามของซูโจวและหางโจว หางโจวโดดเด่นด้วยทิวทัศน์ ซูโจวโดดเด่นด้วยสาวงาม เขาเลือกหางโจวแทนที่จะเป็นซูโจว แต่ตอนนี้เธอกลับต้องเสียเขาให้ไปกับไทโจวไปเสียแล้ว สงสัยนักว่าที่ไทโจวมีอะไรกันแน่ ถึงทำให้เขาหันเหความตั้งใจที่มีมาแต่แรก เธอโกรธเขาและโกรธตัวเองอยู่ลึกๆเหมือนกันว่า ปล่อยให้ความรู้สึกผลักดันจนต้องทำในสิ่งที่ขาดความยั้งคิดแบบนี้ได้อย่างไร ป่านนี้บิดาคงเป็นห่วงมาก ความรักช่างเป็นเรื่องทรมาน เธอไม่อาจเป็นตัวของตัวเอง ต้องเฝ้าจับตามองดูเขา ต้องเดือดเนื้อร้อนใจเมื่อเห็นเขาซึมเศร้า อยากรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ ต้องคอยห่วงใยพร่ำเพรื่อไม่เป็นเวลา จนชีวิตของเธอไม่ได้มีอยู่เอง แต่ต้องผูกติดอยู่กับเขาเหมือนเงาที่ทอดตาม เธอเพียงแต่สงสัยว่าจะรักและมีชีวิตเป็นของตัวเองด้วยได้ไหม ความต้องการของหัวใจจะสอดคล้องกับชีวิตความเป็นอยู่อย่างไร เธอเดินทางอย่างสุขุมรอบคอบไปเรื่อยๆ หลบหลีกอันตรายและแฝงเร้นกลมกลืนไปกับสิ่งที่พบเจอมาตลอดทาง ผ่านไปเพียงไม่กี่วัน ความรู้สึกก็เริ่มคลี่คลาย เมื่อได้ผ่านไปในหลายๆท้องถิ่น ประจักษ์แล้วก็ซาบซึ้งว่า ซูโจวสงบและงดงามกว่าทุกที่ที่ผ่านมาจริง ด้วยคลองและเลือกสวนมากมาย ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารใดล้วนงอกงาม และผู้คนก็มีความขัดแย้งกันน้อย แต่ในท้องที่อื่นๆเวลานี้ล้วนเต็มไปด้วยร่องรอยของการลุกฮือขึ้นเพื่อปลดแอกตัวเองออกจากการปกครองของราชสำนักมองโกล ชาวฮั่นพากันไปเข้าร่วมกับกองกำลังกู้ชาติกลุ่มโน้นกลุ่มนั้น และเมื่อเริ่มมีคนตั้งตัวเป็นกบฏหลายกลุ่มเข้า เธอก็เห็นความแตกแยกในหมู่ผู้กู้ชาติที่แตกตัวออกเป็นก๊กเล็กก๊กน้อย เพียงแค่นั่งร่วมกันในโรงเตี๊ยม ต่างฝ่ายต่างก็อวดเบ่งศักดากันสุดฤทธิ์สุดเดช จนคนอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยพลอยเดือดร้อน เพราะเกิดวิวาทกันเสียก่อน เห็นอย่างนี้ยิ่งนึกห่วงคนที่ไทโจว เขาจะยังคงครองความเป็นวิญญูชนได้หรือท่ามกลางคนประเภทนั้น วิญญูชนย่อมอยู่ห่างจากสิ่งผิด และไม่ดำเนินการอันใดที่ขัดแย้งกับความเหมาะสม แต่ตอนนี้ด้านมืดกำลังทวีขึ้นทุกขณะ และไม่ว่าจะผ่านไปยังทิศใดล้วนเป็นเหล่าประชาชนถูกบีบคั้นให้ต้องขึ้นอยู่กับกองกำลังกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ท่ามกลางอุดมการณ์กู้ชาติ ชาวฮั่นได้หันมาแบ่งแยกกันเองอย่างไม่ประนีประนอม ตอนออกจากบ้านใหม่ๆ เธอรู้สึกดื้อรั้นประการหนึ่งว่าเป็นชาวยุทธท่องโลกกว้าง หากตอนนี้เธอต้องระมัดระวังมากขึ้น สภาพความเป็นจริงที่ได้ประจักษ์ทำให้ภายในของเธอสงบนิ่ง และตั้งใจแน่วแน่ว่าจะใช้เหตุผลหว่านล้อมเขา ชักนำกลับคืนไปยังซูโจวให้ได้โดยเร็ว จนเข้าเขตไทโจว ซึ่งเวลานั้นได้ข่าวว่าจางซื่อเฉิงกำลังอยู่ในระหว่างเตรียมกองกำลัง เพื่อไปตีเมืองฉางโชว บ่งถึงความก้าวหน้าของผลสำเร็จ เธอสังเกตเห็นว่าคนเมืองไทโจวเองก็ชื่นชมจางซื่อเฉิงใช่น้อย แต่อดไม่ได้ที่จะลองถามชาวบ้านว่าจางซื่อเฉิงเป็นคนอย่างไรกันแน่ เขาก็ดีกระมัง คนรวยคงไม่โกงหรอก เธอคิดว่าเขามาอยู่ไทโจวเพราะจางซื่อเฉิง ดังนั้นจึงรู้สึกเหมือนกับว่าจางซื่อเฉิงเป็นศัตรูหัวใจคระนั้น ทว่าตอนนี้หลงทางเสียแล้วกระมัง คนบอกทางไม่ได้ระบุว่าจะพบบึงบัวก่อนถึงที่หมาย อย่างไรก็ดี เธอนั่งลงพักที่ข้างบึง พอใกล้ถึงที่หมายเธอกลับไม่ได้เร่งรีบอย่างเมื่อตอนออกจากบ้าน และยังนั่งอยู่ที่ข้างบึงบัว ซึ่งในเวลานั้นมีบัว มีแต่ใบ เพราะยังไม่มีฤดูที่จะออกดอก แต่มือก็ไม่อาจอยู่เฉย วักน้ำให้กระเซ็นใส่ใบบัวเล่น หยดน้ำกลิ้งอยู่บนใบบัว แล้วไหลลงในบัดดล ใบบัวไม่เปียกน้ำ ทั้งที่แช่อยู่ในน้ำตลอดเวลา ซือซีนั่งคิดไปสักพัก ตัวเธอออกตามหาความรักอย่างปราศจากการไตร่ตรอง ทั้งหมดนี้คืออาการของคนที่เปียกปอนไปด้วยความปรารถนา ทว่าใบบัวสามารถแช่อยู่ในน้ำได้โดยไม่ต้องเปียกน้ำ หรือคนเราจะสามารถอยู่ในสถานการณ์ได้โดยที่ไม่ต้องเปียก นั่นก็คือเรื่อง ดอกบัวคู่ อีกเรื่องหนึ่งของสามก๊กฉบับคนกันเองภาคพิเศษกำเนิดปณิธานตำนานนิยายเงาฝันของผีเสื้อ โดยคุณเอื้ออัญชลีนะคะ แล้วสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ แล้วเราจะต่อกันในคลิปหน้าสำหรับตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชม และก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตาม วันนี้ก็สวัสดีค่ะ
Don't forget, I'm the only one you.